ระทึกเก๋งพุ่งข้ามเกาะชนยับรถข้างทางหน้าโรงพยาบาลเวียงสา กู้ชีพเร่งฉีดน้ำสกัดน้ำมันรั่วหวั่นเพลิงไหม้ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เวลาประมาณ 14 นาฬิกา 30 นาที กู้ชีพเทศบาลตำบลกลางเวียง รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลัก ข้ามเกาะกลางถนน พุ่งเข้าชนรถยนต์ที่จอดอยู่ริมทาง บริเวณหน้าโรงพยาบาลเวียงสา จึงรีบรุดตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์กู้ภัย ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งสีขาวสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า พังเสียหายยับเยิน ห่างไปเล็กน้อย พบรถกระบะคู่กรณี ได้รับความเสียหายบริเวณหน้ารถ จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนหนึ่งราย เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้เข้าให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลในทันที นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ามีน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วไหลออกมาจากตัวรถเป็นจำนวนมาก ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ จึงได้ประสานงานขอสนับสนุนรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลกลางเวียง เข้าฉีดล้างคราบน้ำมัน และฉีดน้ำสเปรย์เพื่อควบคุมสถานการณ์ ป้องกันเหตุซ้ำซ้อนอย่างเร่งด่วน ภายหลังการเข้าระงับเหตุ ได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เวียงสา เข้าตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง รวมถึงประสานเจ้าหน้าที่แขวงการทางน่านที่ 1 ห้วยแก้ว เพื่อดำเนินการเคลียร์พื้นที่ และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในบริเวณดังกล่าวต่อไป